ขอสวัสดีนะครับพี่น้องชาวแพะแกะทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง ประเด็นของแกะดอปเปอร์นะครับผมดอปเปอร์นะครับสายดังในตำนานนะครับ ตอนนี้ก็ยังดังอยู่นะครับ แต่ ค่านิยมนะครับในการซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ก็เริ่ม drop ลงมานะครับ โดยเฉพาะ White Dorper นะครับผม พ่อแกะ White Dorper นะครับ ช่วงประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วนะครับ เป็นแกะที่ มีกระแสต่อคนเลี้ยงใหม่มากเลยนะครับ แล้วก็คนเลี้ยงที่ว่าเขา จะเอามาทำสายนะครับทำสายในการผลิต ลูกฟาร์มนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์หรือเป็นแม่พันธุ์นะครับ เป็นลูกแกะตัวผู้ตัวเมียนะครับ ราคาแรงหมดเลยนะครับ ออกจากฟาร์มก็มีหลักหมื่น20,000นะครับ แต่ด้วยเนื่องด้วยนะครับ เกษตรกรบางท่านนะครับ ยังไม่มีความรู้ เรื่องแกะดอปเปอร์นะครับ โดยเฉพาะ White Dorper นะครับที่เข้ามาช่วงแรกๆนะครับ ก็เอามาคุมฝูงครับผมเอามาคุมฝูงที่ฟาร์มนะครับ พอเอามาคุมฝูงที่ฟาร์มนะครับ แล้วบางฟาร์มปล่อยเลี้ยงนะครับ ปล่อยเดินเลี้ยงดอปเปอร์เขาตัวใหญ่ครับแกะดอปเปอร์เขาตัวใหญ่แล้วก็ เวลาปล่อยเดินเลี้ยงนะครับเขาก็จะเดินตามฝูงไม่ทันครับ ตามฝูงไม่ทันนะครับนี่คือข้อเสียข้อแรกเลยนะครับ ตามฝูงไม่ทันช้านะครับ เป็นตัวถ่วงของฝูงเลยนะครับ แล้วก็ข้อ2คือเขาไม่ใช่แกะที่เหมาะสำหรับการปล่อยเดินเลี้ยงไล่ทุ่งนะครับเขาจะเดินเป็นเวลานานๆนี่ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาใหญ่น้ำหนักเขาเยอะนะครับ พอเลี้ยงไปนานๆนะครับ สภาพก็จะโทรมนะครับโทรมแล้วก็ ไม่ค่อยมีแรงทับตัวเมียนะครับ ผมสภาพโทรมนะครับ แล้วก็ ข้อเสียต่อไปก็คือขาจะเริ่มอ่อนนะครับ ผมขาจะเริ่มปัดเริ่มอ่อนนะครับ สภาพไม่ไหวครับ คราวนี้เราก็จะมาฟื้นตัวเขาค่อนข้างยากนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะครับ ส่วนใหญ่ที่ซื้อไปนะครับจะเลี้ยงแบบไล่ทุ่งแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอามาเลี้ยงให้ถูกหลักครับสำหรับพ่อดอปเปอร์หรือแม่พันธุ์ดอปเปอร์เนาะเรามาเลี้ยงในแปลงหญ้าของเรามีประมาณสักไร่2ไร่หรือไม่เกิน5ไร่เงี้ย ปล่อยเป็นเวลานะครับ ผมชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็ให้เขาเข้าคอกนะครับ ปล่อยเป็นบางวันอะไรเงี้ยฮะได้ครับ เพราะว่าเขา จะชอบเดินลักษณะแบบนี้ แต่จะเดินมากไม่ได้นะครับ หรือไม่ก็เอามาเลี้ยงแบบยืนโรงนะครับ แต่ถ้ายืนโรงนะครับ ถ้าเป็นดอปเปอร์จะสวยมากเลยครับ เพราะว่าเขา มีหัวอาหารให้กินนะครับ ผมมีหญ้าสด มีข้าวโพดหมักมีอาหารสารพัดเข้ามานะครับ ยืนโรงจะโตเร็วมากครับ แต่ไม่ใช่ยืน 100% นะครับ ก็จะเดินบ้างนะครับ อันนี้คือต้องเลี้ยงลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับดอปเปอร์เนาะ แล้วข้อดีคือว่า โครงสร้างเขาดีนะครับ เขาเอาไป ผสมกับแม่ซานต้าได้ แม่พม่าหางยาวได้นะครับ หรือว่าแม่ลูกผสมทั่วไปได้ครับ แล้วโครงสร้างเขาจะได้ลักษณะเหมือนพ่อพันธุ์นะครับ แล้วลูกออกมาก็น้ำหนักก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับ เป็น F1 F2 ไล่ตาม step ไปนะครับ ส่วนถ้าจะเอาไป <coughs> ทำสายนะครับ เราก็ต้องมีแม่ดอปเปอร์ อีกทางหนึ่งนะครับ มีแม่ดอปเปอร์นะครับ เพื่อที่จะผสมกับพ่อดอปเปอร์เนาะ แต่พยายามอย่าให้เลือดชิดนะครับ พยายามอย่าให้เลือดชิดนะครับ เอาพ่อสายหนึ่งมาทับกับแม่อีกสายหนึ่งนะครับ มันก็จะได้โครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็พันธุกรรมที่ดีขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับเกษตรกรที่นำไป ขยายพันธุ์เพื่อ ปรับเปลี่ยนพันธุกรรมในฟาร์มของเรานะครับผม แต่ถึงเราจะมีแกะ ไล่ทุ่งนะครับ แกะไล่ทุ่งจำนวนหลายๆตัวเงี้ยมี 40-50 แม่เงี้ยเราจะใช้พ่อดอปเปอร์นะครับ เราก็ต้อง ไม่ต้องปล่อยครับ คือขังไว้ที่ฟาร์มนะครับ ขังไว้ให้เขาเดินบ้างเป็นบางวันนะครับ พยายามอัดอาหารนะครับ ให้เขามีโครงสร้างที่ใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ตลอดนะครับ ถ้าปล่อยจนโทรมไปมันก็จะเป็นข้อเสียนะครับสำหรับดอปเปอร์นะครับ ตอนนี้กระแสนะครับ กระแสของ White Dorper นะครับ ก็ จะสู้กระแสของ Blackhead ไม่ได้นะครับ Blackhead จะแรงกว่านะครับ ตอนนี้ราคาแรงกว่านะครับ แล้วก็ คนนิยมเยอะนะครับสำหรับ Blackhead Blackhead ก็คือดอปเปอร์เนี่ยครับ แต่ไอพวกหัวดำๆครับขนเกรียนๆนะครับ ทรงเดียวกันนี่แหละครับ แต่ว่าเขาหัวดำนะครับ ถ้าคนเล่น สายพันธุ์นะครับ เล่นสีสันเขาก็จะชอบแบบนั้นนะครับ ตอนนี้ White Dorper ก็จะเป็น step รองลงไปนะครับผม บางคนก็เริ่มขาย White Dorper ออกนะครับผมเพื่อที่จะเอา Blackhead เข้ามาคุมฝูงนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเกษตรกรนะครับ เราเลี้ยงดอปเปอร์นะครับ เราเลี้ยงได้ครับ5แม่10แม่หรือว่าพ่อพันธุ์สักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับ หรือไม่ก็ เอาไว้ขายสายพันธุ์นะครับ สำหรับลูกมันที่ว่าสวยๆนะครับ พวกนี้แต่ถ้าเกิดเราจะเลี้ยงเป็นนะ ขายเนื้อหลักๆเลยนะครับ ต้นทุนนะครับสำหรับ พ่อแม่พันธุ์ดอปเปอร์ค่อนข้างสูงนะครับ อย่างตัวเนี้ยแกะเนื้อทั่วไปก็แม่ละ 2-3 พันนะครับซานต้า หรือว่าลูกผสมทั่วไปนะครับ ที่ปล่อยไล่ทุ่งนะครับ หรือว่าที่เราทำเนื้อกันนะครับ แต่ถ้าเป็นดอปเปอร์ก็แม่หนึ่งก็มี 5-6 พันนะครับ หรือว่าบางพื้นที่ก็แล้วแต่ฟาร์มครับ แม่เป็นหมื่นก็มีนะครับพ่อพันธุ์นี่หลักหมื่นนะครับ ส่วนพ่อปลดก็จะเหลืออยู่ประมาณ 6,000 7,000 8,000 นะครับ พอทับได้สักปี2ปีอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเราจะไปเริ่ม ซื้อมาแรกๆเลยนี่ก็เอาเรื่องอยู่ครับ ราคาหลักหมื่นครับแปะหมื่นแน่นอนนะครับผม สำหรับพ่อพันธุ์ดอปเปอร์นะครับ แต่ก็คุ้มครับคุ้มกับความสวยงามนะครับบางคนชอบความสวยเนาะ แต่สำหรับสายไล่ทุ่งนะครับ อย่าไปเน้นสวยมากครับ พยายามเอา ชัวร์ๆดีกว่านะครับ ช้าแต่ชัวร์นะครับ เอาสายอึดสายทนนะครับ ถ้าจะเล่นเรื่องน้ำหนักก็ซานต้าก็ใช้ได้ครับ เอาลูกผสมดอปเปอร์ขึ้นมานิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะลงทุนไม่ต้องเยอะนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับ เกษตรกรนะครับที่ว่าจะ สนใจอยากเลี้ยงนะครับ แกะดอปเปอร์นะครับเพื่อ ท่านมีแนวทางอย่างอื่นเข้ามานะครับผม ท่านก็สามารถ ปรับเปลี่ยนนะครับตามพื้นที่แล้วก็ตาม โอกาสในการเลี้ยงได้นะครับผม ก็ลองเช็คกันดูนะครับว่าฟาร์มอย่างเราหรือว่าความรู้ขนาดเราเนี่ย เราพอที่จะเลี้ยงดอปเปอร์ได้ไหมหรือว่าจะเลี้ยงซานต้าหรือว่าจะเลี้ยง สายไหนดีนะครับเช็คนะครับเช็คดูนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ เราต้องรักในอาชีพนี้ก่อนนะครับรักในอาชีพ เลี้ยงแกะก่อนนะครับส่วนผลกำไรตามมาทีหลังครับ เราเลี้ยงแล้วยังไงเราก็ได้กำไรครับถึงว่ามันจะ นานหรือว่าไม่นานก็แล้วแต่ครับถ้าเรารักแล้วยังไงเรา ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ก็ส่งท้ายนี้นะครับก็ ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับติดตามนะครับช่อง YouTube นะครับของผมไว้ด้วยนะครับตอนนี้ก็คนตามไม่เยอะหรอกครับแต่ก็ถ้ามีคลิปอะไรดีๆมีความคิดเห็นหรือว่าเทคนิคในการเลี้ยงดีๆนะครับเราก็จะมา เล่าสู่กันฟังนะครับผม โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วย ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้า